สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่มันเข้าเส้น ในคลิปนี้ ผมจะมาบอกรักเป็นภาษาอีสาน คุณพร้อมจะฟังกันหรือยัง ถ้าคุณพร้อมที่จะฟังแล้ว เราไปรับชมการบอกรักเป็นภาษาอีสานกันได้เลยครับ 5 4 3 2 1 ปึ๊บ อีนางหล่าเอ้ย อ้ายมีความในใจอยากสิบอกเจ้าให้รู้ว่า ที่ผ่านมาตลอดทั้งชีวิตของอ้ายนั้น อ้ายบ่เคยฮักไผส่ำเจ้ามาก่อน ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มานี่ อ้ายก็ฮักเจ้ามาโดยตลอด บ่เคยมองผู้ใด อยากให้เจ้ารับรู้ว่า ทั้งสี่ห้องในดวงใจอ้ายเนี่ย มีเจ้าเพียงผู้เดียว เจ้ามานั่งอยู่ในหัวใจอ้ายตั้งโดนแล้วเจ้าฮู้บ่ แล้วซุมื้อนี้ เจ้าเมื่อยบ่กับการที่ต้องมานั่งมาแล่นในหัวใจอ้ายอยู่ซุมื้อซุคืนเลย ก่อนนอนอ้ายก็คิดถึงเจ้า ตื่นนอนอ้ายก็คิดถึงเจ้า บ่ว่าตอนใดตอนใด อ้ายก็คิดถึงเจ้า มื้อใดบ่ได้เห็นหน้าเจ้า แล้วอ้ายก็สินอนบ่หลับ ฮู้บ่ว่าอ้ายนี่ฮักเจ้าหลายหลาย นางหล่าเอ้ย และนี่ก็คือการบอกรักเป็นภาษาอีสาน ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัย ณ ไว้ที่นี่ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากให้ผมบอกรักเป็นภาษาอีสานบอกได้นะ ผมช่วยได้ ฮักหลายหลาย ซุมเจ้าซุคนเลย